ลัคนาตุลนะคะ คนที่เหมาะกับลัคนานี้ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงมากๆ มี passion ในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิต รวมถึงแม้กระทั่งการที่อยากจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง เป็นผู้ชอบเริ่มต้น ผู้นำคนอื่น ชอบการแข่งขัน ชอบเอาชนะ มีพลังงานของความเป็นชายหรือว่า masculine ค่อนข้างสูงค่ะ ลัคนาพิจิกนะคะ เหมาะกับคนที่มีความมั่นคงให้เราสูง ถึงแม้จะไม่ค่อยมีความโรแมนติกมาก บางคนก็อาจจะเบื่อคนที่ซื่อๆตรงๆได้ แต่บอกเลยค่ะว่าคนนี้มีเกณฑ์ร่ำรวยสูงค่ะ และด้วยความที่เป็นคนมั่นคงแล้วก็จะมีความรักเดียวใจเดียวนั่นเองค่ะ ลัคนาธนูนะคะ เหมาะกับคนที่ขี้เล่น ชอบเข้าสังคม ชอบพูด ชอบเจรจา ชอบไปนู่นมานี่ ไม่อยู่ติดที่ อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากสังคมแวดล้อมค่ะ ลัคนามังกรนะคะ เหมาะกับคนที่อ่อนโยน ชอบ take care ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีความใจเย็นค่อนข้างสูงค่ะ เป็น safe zone comfort zone เอาอกเอาใจ เราสามารถพึ่งพาและเขาสามารถปกป้องเราได้ ลัคนากุมภ์นะคะ เหมาะกับคนที่มีความโดดเด่น หรือว่าคนที่ค่อนข้าง shine มากๆ มีหน้ามีตาในหน้าที่การงานหรือว่าสังคมแวดล้อมของเขานะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็คนของประชาชน แต่ถ้าหากลัคนากุมภ์ไม่ชอบคนที่ค่อนข้าง friendly ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะคะ ลัคนามีนนะคะ เหมาะกับคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบ มีความเป๊ะ จัดแจงนู่นนี่นั่น หรืออาจจะนับได้ว่าเป็น perfectionist คนหนึ่งเลยค่ะ